อ๋อครับผมสวัสดีครับคลิปนี้นะครับ จัดทำขึ้นมาเพราะว่า อยากมีลูกค้านะฮะถามเข้ามาว่าไอตัว เจ้าตัว Mini พี ซี Wintel เนี่ยครับ ตัวนี้ฮะมัน สามารถใช้งาน คาราคาราโอเกะได้ไหมนะครับ แล้วก็ผมก็เลยลองติดตั้งแล้วก็ลอง ลองเล่นให้ลูกค้าพิจารณาดูว่า จะเอาไปใช้แล้วมันจะตรงความต้องการของลูกค้าหรือไม่นะครับ นะครับ ก่อนอื่นเลยก็คือผมก็ Copy นะฮะ Copy ไฟล์ตัวนี้มาไว้ที่ใน Drive C นะฮะชื่อ eXtreme Karaoke นะฮะ ไอ้โฟลเดอร์เนี่ย มันก็ใหญ่เหมือนกันฮะประมาณสองจิกอะเยอะเหมือนกันนะครับ ใหญ่ทีนี้เดี๋ยวผมก็จะลอง ลองลองเล่นให้ดูนะฮะว่าว่ามันโอเคไหมนะครับทั้งเสียงทั้งอะไรอ่าอีกนิดนึงนะฮะ ตัวนี้ฮะ มันมีเฉพาะตัวรูหูฟังคือรูลำโพงนะฮะเราจะให้ลำโพงมันออกตรงนี้ก็ได้หรือจะให้มันออกทางทีทางสาย เอช ดี เอ็ม ไอ ออกกับทีวีก็ได้แต่เวลาเสียงร้องเนี่ย มันจะต้อง มันจะต้องออกไปอีกที่หนึ่งคือหมายความว่าลูกค้าถ้าเอานี้ไปเล่นเนี่ย ก็จะต้องมีแอมสำหรับไมค์ นะฮะหรือว่าเอาเนี่ยไป เอารูหูฟังเนี่ยนะฮะ เอาไปเข้าแอมเพื่อออกเสียงรวมรวมกับเสียงไมค์อีกทีหนึ่ง นะฮะ อันนั้นก็ก็ว่าไปแต่ก็คืออยากให้เรียนก่อนว่าเจ้า Mini พี ซี Wintel Pro ตัวเนี้ยมันไม่ได้มี รูไมค์มันมีแค่รูหูฟังให้นะครับ นะฮะ อ่าให้เข้าใจตามนี้นะครับผม เนี่ยไฟล์มันใหญ่นะฮะประมาณ สองจุดหก จิกกว่าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เล่นเพลงดูนะครับอะไรก็ได้ อ่า ลองคลิกดูนะฮะ เพลงอะไร เพลง อะไรนะ Hotel เอ่ออะไรนะ ขอใจแลกเบอร์โทรอะไรอย่างนี้ไหมฮะอ่าลองดู อะไรขอใจ แลก เบอร์โทรเอ้า เบอร์โทร โอ้แต่ผมเพลงนึกไม่ออกฮะ เอาคาราบาวแล้วกันเอาที่พอนึกได้ครับผมคาราบาว อ่ะ มาดูสักอันหนึ่ง นะฮะ เมื่อกี้ผมคีย์ยัง คารา บาวแดงอ่ะ โอเค ประมาณนี้เป็นไฟล์มิดี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาลองเพลงอื่นบ้างนะครับ เดี๋ยว มันจะเน็กยังไงเนี่ย Sound Font อะไรนะอ่า ดูว่า ซี พี ยู มันทำงานประมาณไหนนะฮะ ประมาณนี้นะครับ นะประมาณนี้นะครับ นะฮะ Play uh, eXtreme Karaoke นะครับกับ ตัว Wintel Pro นะครับ